นี่แล้วดูกระจกด้านหลังเห็นไหม กระจกแบบกระจกมองหลังเนี่ย มันไกลนะครับเห็นไหม นี่นะเดี๋ยวเราลอกฟิล์มกัน นี่เขาจะมีฟิล์มกันรอยอยู่ นี่นะ เห็นไหม เราดูด้านหลังเห็นไหมครับมันค่อนข้างไกลนะอันนี้คือมุมมุมที่เรามองผ่านกระจกมองหลังนะครับเห็นไหมอ่าถ้าเราถ้าเรามองมองจากมุมในกล้องนะครับ เห็นไหมเราเห็นยันหลังหลังเลยนู่นเห็นไหม เนี่ยครับข้อดีนะครับอึ๊บ เห็นไหม เนี่ยครับข้อดีของกล้องแบบนี้นะก็ใครติดรถตู้ทึบนะที่มันมองข้างหลังไม่ได้ก็จะก็จะมองผ่านจากกระจกนี้ได้เลยนะครับ ติดตั้งนะครับกล้องบันทึกหน้านะ อ่า E Car นะครับรุ่น อี เก้าสิบสอง นะครับที่ผมชอบถ่ายบ่อยๆนะ มันจะต้องติดเข้า fuse tap นะครับคันนี้เป็น toyota Yaris นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับข้างล่างนะ สายเนี่ยเราเดินเข้าทางนี้แล้วก็วิ่งลงมาทางนี้นี่นะครับ ตัว fuse tap นี่ผมเข้าทางนี้นะข้างล่างเดี๋ยวผมให้ดู กล่องฟิวส์อยู่ด้านล่างเห็นไหมเห็นไหม นี่นะครับ เข้าสองตัว ตัวกลางเนี่ยตัวกลางเนี่ยเป็นไฟสิบสองโวลต์ไฟตรงนะครับส่วนตัวล่างเนี่ยอ่าเป็นไฟบิดกุญแจนะเดี๋ยวเราให้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าไอ้สองตัวนี้คืออะไรนะ อันนี้นะครับเป็นแผ่นปิดฟิวส์นะเมื่อสักครู่นี้ตัวสิบสองโวลต์ที่ผมบอกนะครับเป็นตัวนี้นะ อยู่ใต้เบอร์อยู่ใต้สิบแอมป์ สิบแอมป์ tail นี่คือไฟท้ายนะครับส่วนสิบส่วนตัวล่างเนี่ยที่เป็น เจ็ดจุดห้า โวลต์มันเขียนว่า stop นะครับก็คือไฟเบรกนะแล้วก็ตัวที่เป็นไฟบิดกุญแจก็ เจ็ดจุดห้า ตัวล่างนะครับอีกหนึ่งนะก็คือไฟไฟ on อ่ะไฟบิดกุญแจครับ นะตอนนี้กล้องทำงานและกล้องทำงานบันทึกสองอย่างนะครับบันทึกปกติกับบันทึก อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะผมจะบิดกุญแจให้ดูนะ ปึ๊บ อ่ะกล้องติดแล้ว โอเค นี่นะครับอันนี้พอสตาร์ทมานี่เป็นข้างหลังเลยนะเห็นไหมกล้องหลัง เห็นไหม นี่ อันนี้พี่เจ้าของรถนะครับเราสามารถเลื่อนได้เห็นไหม เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้อย่างที่บอก เห็นไหมครับ แล้วก็ปัดซ้ายปัดขวาเพื่อจะดูกล้องหน้ากล้องหลังได้อันนี้เป็นกล้องหน้านะครับเห็นไหมกล้องหน้าสอง สองจุดเจ็ด เค นะครับ สอง เค กว่าๆกล้องหลัง Full เอช ดี นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะบันทึกอ่าตั้งค่าก่อนนะครับวิธีการตั้งค่านะ กดกดที่เฟืองนะครับ นะเปลี่ยนภาษาก่อนเดี๋ยวหาก่อน เปลี่ยนภาษานี่ นี่ภาษาไทยง่ายสุดเราจะได้อ่านกันง่ายๆนะครับ วิดีโอวนลูปเราตั้งเป็นหนึ่งนาที ก็คือหนึ่งวิดีโอครับบันทึกหนึ่งนาทีนะพอขึ้นพอขึ้นนาทีที่สองมันก็จะเปลี่ยนนะครับแล้วก็ ตั้งวันที่กัน แดงวันนี้วันที่อะไรเนี่ย
ที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดอ่ะนี่ ปียี่สิบสองนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดเรากดถอยหลัง อ๋อนี่เดือนสิบเอ็ดนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
กี่โมง
บ่ายสองยี่สิบเจ็ด
บ่ายสอง สิบสี่นะครับบ่ายสอง กดแชร์ก็ได้นะแต่ไม่เอากดทีละอัน ยี่สิบเจ็ด ตั้ง ยี่สิบแปด เลย อ่า เห็นไหม อันนี้แล้วกดตกลงครับ นาฬิกาก็จะตั้งตรงนะ แล้วก็ ให้ดูวันนี้ด้วย เอาวิดีโอโหมดเวลานะครับ นี่นะ เขาบอกว่าบันทึก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนี้มันปิดอยู่นะครับ ตรวจสอบ ที่รถ แปด ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ เราจริงๆเราก็ตั้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ได้นะ เห็นไหม คือ คือมันทึบอันไหนก็คือมันเลือกอันนั้นนะ พูดง่ายๆเนี่ย มันทึบที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เห็นไหม ก็คือเลือก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรให้ตั้งค่านะครับ อันนี้แนะนำอีกอันนึงก็คือคำว่ารูปนี่ ย่อมาจากคำว่ารูปแบบนะครับ เวลามันแปลเป็นไทยมันชอบใช้คำว่ารูปเห็นไหม คือ format card แหละ format สักหนึ่งครั้ง เท่านี้เป็นอันเรียบร้อยครับ นอกนั้นไม่มีอะไรละนะ โปรแกรมรักษาหน้าจอนี่ก็คือดับจอนะครับ ผมเราเลือกเป็นอันแรกนะ ช่างเหนือไม่ใช่ เราเลือก เราเลือกว่าไม่ใช้นะครับ อันแรกนะ ก็คือจอมันจะไม่ จอมันจะไม่ดับนะ เพราะว่าอย่างที่บอกเวลาเราสตาร์ทรถทุกครั้งนะครับ จอมันจะเป็นกล้องหลังเลยนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมจะดับกุญแจนะครับ เข้าสู่โหมดบันทึก เวลา เห็นไหม นี่ ดับไหมอ่ะ เรียบร้อย นี่มันก็จะเข้าโหมดบันทึก time lapse นะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ถ้าถามว่าเรารถเราใช้บ่อยไหม พี่กี้ถามพี่เจ้าของรถแล้ว พี่เจ้าของรถบอกว่า อาทิตย์หนึ่งขับสองวันนะ เพราะนั้นถ้าเราตั้งเป็น time lapse ทิ้งไว้นะครับ มันก็มีเปอร์เซ็นต์แบตหมดได้ เรากดเข้าตั้งค่าก่อน เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน อธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง หมดเนี่ยครับ หมดเวลา เห็นไหม ตรวจสอบที่จอด แปด ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แปลว่ามันจะเดินวันหนึ่ง จริงๆเราตั้งทิ้งไว้สัก แปด ชั่วโมงก็ได้ หรือว่าถ้ากลัวมันจะหมดจริงๆเราก็ปิดไว้ ผมจะลองปิดนะ อ่า อ่า ทีนี้พี่ลองดับ ดับกุญแจดู รอแป๊บหนึ่ง นั้นบอกว่าเนี่ย เอ ซี ตัดแล้วกำลังปิดไฟ กำลังปิด ถ้ามันปิดอย่างเงี้ย มันจะไม่บันทึกตอนจอด เห็นไหม เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้เราดับกุญแจปุ๊บ จอดับเฉยๆ มันไม่ขึ้นเสียง เห็นไหมครับ เนี่ย อันเนี้ยมันก็จะไม่บันทึกขณะจอด เนี่ย ตั้งค่าตรงนั้นเอา ลองดูอันไหนที่เหมาะสมกับเรา ประมาณนี้ครับ ถ้าใครคิดว่าติดแบบเนี้ย ติดแบบบันทึก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย มันติดยากนะครับ สั่งผมได้นะ จะเอาเป็นหัวชาร์จธรรมดาก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นหัวชาร์จธรรมดาให้นะครับ